เจ๊ฝ้ายเจ๊ฝ้าย
หืม อะไร
รีวิวอะไรให้ดูหน่อยดิ
โอ้โห รีวิวในไหนอะ
มีปะไม่มีอะไรมาไง
ไม่มีอะไรมาเลย
อะไรวะปกติเห็นไปทุกที่ทุกที่มีอะไรมารีวิว
รอบนี้ไม่มีเนี่ยในเครื่องก็ไม่มีรูป
<laughs>
เพิ่งเปลี่ยนเครื่อง
โอ้โหนี่โทรศัพท์แก้บนเหรอ
เออโทรศัพท์แก้บน
เล่นดีไหม
ดีดีลื่นปลื้ด
เล่นปื๊ดเขาว่ามีปัญหาจริงปะ
ไม่รู้อะมีปัญหาอะไรอะ
ไม่รู้ดิพี่คิม
ซื้อแล้วอะมีปัญหาได้หรอ
ไม่รู้อ่ะ
มีปัญหากันช่วยไม่ได้นะคะรับผิดชอบตัวเองนะตอนเนี้ย
<laughs> พอซื้อแล้วใช่ไหม
อุ้ยเยี่ย
เฮ้ย
ลื่น
โอ้โหพรุ่งนี้ไปเหมาอะไรมั่งลองบอกให้หน่อย
พรุ่งนี้ไปเหมา มีอะไร M1X M Slash นะคะงานเปลือกงาน CNC แล้วก็มีอะไรวะเธอ
บางคนวิบาก
บางคนวิบากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีอย่างอื่นด้วยฝากลูกค้าติดตาม1คันรถ6ล้อ
หกล้อ
ใช่ตอนนี้ได้รถเรียบร้อยแล้วนะเป็น FC เราเองนะคะจากกาญจนบุรีเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เที่ยง
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าใครมีอะไรเหมาให้ติดต่อได้ไหมครับ
ใครที่มีอะไรเหมานะคะก็คือทักมาได้เลยนะคะที่เพจนะคะเจ๊ฝ้ายพร้อมจบบอยไบช็อปก็ได้หรือว่าจะติดต่อไลน์แอดหน้าโปรไฟล์นะคะ
นะครับได้ทุกช่องทาง
อันนี้ ใช่ได้ทุกช่องทางนะคะ